สวัสดีครับสวัสดีชาวสวนแคนตาลูปทุกท่านนะครับ กันอีกครั้งครับช่องอีสานแบรนด์นะครับมื้อนี้นะครับมาปลูกแตงนะครับพ่องวันนะครับ แต่ว่ามื้อนี้มาแปลกนะครับ มาแปลกนะครับพอดี นี่นะครับพามาเบิ่งงัวก่อนเลยนะครับ พี่น้องนี่นะครับ งัวแม่นะครับงัวแม่นะครับ ตัวนี้นะครับ สถานะนะครับ ท้องนะครับ ท้องหกเดือนนะครับท้องกับ เค เอฟ หกแปด นะครับ ใบหลอดครบนะครับ ครับตรวจท้องเรียบร้อยนะครับรับประกันท้องนะครับ อ่าเจ้าของเพิ่นอยู่หุ่นนะครับลุง มาขายงัวก่อนอย่าเพิ่งปลูก ปลูกบักแตงนะครับ เอาทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับส่วนสูง โอ้ นะครับ สูง สูงแห้งนะครับ เดี๋ยวเจ้าของคนมากนะครับ นี่ถือถาดแตงมาพร้อมนะครับ ขายงัวพร้อมนะครับ ปลูกแคนตาลูปด้วยนะครับ เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ ตัวนี้
ห้องหก หกสิบแปดนี่แหละครับ
หกสิบแปดนะครับ
เราร้องได้อยู่
ต่อรองได้นะครับ รับประกันทองมันบ่ครับเนี่ย
ครับหมอมาอันตราซาวด์ให้แล้ว
รับ รับประกันทองนะครับ ผสมพอได้ไปครับ
ที่หกแปดครับผม
เค เอฟ หกแปด นะครับ โอ้ คนสูงนี่ร้อยแปดสิบนะครับ เบิ้งงัวนะครับ นี่นะครับ โอ้ใหญ่แห้งครับขาหลังสูงนะครับ นี่นะครับ ลูกกระทบนะครับ พี่น้องครับ โบสนะครับ นมซีนะครับ นมนมซีเต่านะลูกเนาะ
ครับน้ำซีครับ
นมซีครับลูกข้ามใดนะครับ โอ้หูตัวละ นี่ครับอันนี้ที่ถืออยู่ในมือนะครับสวีทดีสองห้า
แดง
หกแดงครับสวีทดีสองห้านะครับ
อ่าสนใจ
ผูกแค้นไปน้ำนะครับ
สนใจกันมาเบิ่งได้เด้อ
นี่นะครับ สนใจติดต่อได้ที่
ต้องอีสานแบนนะครับ
อ๋อติดต่อได้ที่ผม โดยตรงเลยก็ได้นะครับผม
อีสานแบน
<laughs>
ให้เพิ่นมาขายให้มื้อนี้
นะ เปิดราคางัวกันนะครับ ตัวนี้เปิดไว้
หกสิบแปดครับ
หกสิบแปดนะครับ พี่น้องหกหมื่นแปดนะครับ พี่น้องต่อรองได้เนาะครับ ราคาเนาะ
ได้ครับ
ต่อรองได้นะครับ
เป้าถือใจทรงฮอดมอง
เป่าถือใจส่งฮอดมองนะครับ เอาอีสานแบรนด์รับประกันเลยเป็นบ่ดิ
ครับผม
ปาดโทครับผมตามนั้นนะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจสนใจนะครับ อ่าคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ
นี่อีกตัวหนึ่งครับ
นี่อีกตัวหนึ่งครับ ไป
เนี่ยท้องพันรอบ
ผสมแล้วแม่นบ่ครับ แม่ใดครับแม่ขาวนี่บ่
แม่ขาวครับ
แม่ขาวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งแม่ขาวกันต่อเลยนะครับ โอ้ครับขาว ขาวโบดด้วยนะครับ โบดด้วยครับกีบหูดำนะครับ โบดนะครับ พี่น้องตัวนี้ ติด
เอาสองรอบแล้ว
นะครับผสมผ่านรอบสองรอบแล้วนะครับพี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันในตัวท้องแม่นบ่ครับ
ยังอยู่
ครับแม่นี่สูงประมาณร้อย ร้อยห้าสิบได้บ่ครับนี่
ประมาณห้าสิบครับประมาณห้าสิบบวกที่หรอกบวกก็หลาย
ท้ายร้อยร้อยห้าสิบบวกแต่ว่าแม่นั้นร้อยร้อยหกสิบนะครับแม่นั้นนะครับ แม่นี่ร้อยห้าสิบนะครับ บดนะครับผสมผ่านรอบสองรอบแล้วเพิ่นว่านะครับผสมพอได้ไปลุง
อ่า
เล่นอนแม่นบ่
เลนอนครับเออเลนอน
โอ้ผมจำได้อยู่มือเพิ่นมาผสมผมอยู่อยู่
เลนอน
ผสมเล่นอนนะครับ ที เค ที เค ศูนย์ศูนย์เก้าหรือ ที เค ยังผมจำบ่ได้นะครับพี่น้องแต่ว่าจำได้แต่ว่าเล่นอนนะครับของกามปูฟาร์มนะครับเพิ่นมาผสมนะครับ
วันที่ วันที่วันที่สิบเนี่ยผ่านสองรอบ
วันที่สิบนี่ก็ผ่านสองรอบเอามันผ่านแล้วตัวนี้
ผ่านมาแล้วรอบนึง
อ๋อผ่านไปแล้วรอบหนึ่งครับนิ่งๆเล่นป่ะครับ
ครับนิ่งครับ
อันนี้คือยังบ่ตรวจทองเนาะขันครบ หาสิบมือเนาะยังตรวจทองได้
อ่า
นี่นะครับ งามนะครับยืนงามนะครับตัวนี้ นะครับอันตัวนี้ทองที่เท่าไหร่ครับนี่
อ่าลูก ลูกที่ พวกสองกับสามเนี่ยผมผมซื้อมากัน
อืมนะครับ
พวกสองกับสามเนี่ยครับเพราะว่าลูกติดท้องมาตัวนึง
โอ้บกบกบกบานเนาะ
อ่า
อ๋อเนี่ยนะครับ นี่นะครับซื้อมาลูกติดทองมานะครับออกมาเป็นตัวผู้นะครับที่แรกนะครับบอกบานครับโอ้งามนะครับตัวนั้น แต่ว่าเพิ่นแยกลูกไปแล้วนะครับ
แดงคือเงินเนี่ย
ครับขายแยกขายแยกลูกเพิ่นไปแล้วนะครับเพิ่นเป็นตัวผู้นะครับ ให้ลูกแดงดีนะครับอันนี้โบ๊ทนะครับพี่น้องโบ๊ทจัดจ้านเลยนะครับ นี่นะครับย้อนแสงจักหน่อยนะครับพี่น้อง อ่าในงวนมางัวยำบักแสงแล้วนะครับทางนี้นะครับ อ่านะครับ อันนี้นะครับน้องนับตังนะครับ ลูกแม่ข้ามแก้วนะครับของอีสานแบนนะครับเหลือสองตัวนี้นะครับ น้องนับตังนะครับเพศเมียนะครับลูกลูกสาวของอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ นี่นะครับ พี เจ็ดนะครับเจ็ดเจ็ดเก้านะครับน้องนับตังนะครับ ครับ บ้านในพ่อเดือนอยู่นะครับแต่ว่าใหญ่ครับนะครับแข้งขาใหญ่นะครับ นี่นะครับส่วนแม่นี่รับประกันนะครับท้องนะครับผม แม่นี่รับประกันท้องนะครับ ท้องหกเดือนแล้วครับจะคลอดเดือนมีนานี่ป่ะแม่นบ่ลุง
เมษาเมษา
เมษาครับเมษานะครับ โอเคนะครับผ่อนไปมากนะครับผ่อนไปสนใจนะครับสามารถ ต่อรองรับกันได้นะครับเดี๋ยวหรืออ่าทักถามทางช่องอีสานแบนมากก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเป็นธุระให้กันแล้วกันนะครับผม นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ขอลาพี่นะ
ต่อเบอร์ติดต่ออยู่วะ
เอาเบอร์ติดต่อก็ได้ครับเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสามนะครับพี่น้อง
สอง สามสี่
สองสามสี่
สองหกแปดเก้า
สองหกแปดเก้านะครับสามารถกิ้งกังมาทักมาถามเพิ่นได้นะครับผู้ใดมักนะครับ พี่น้องอ่าถือว่าเป็น เทื่อแรกนะครับของช่องอีสานแบรนด์นะครับที่เปิดราคางวดนะครับ ปกติเฮ็ดตะแคนตะลูปนะครับก็ถือว่า เป็นนะครับ เป็นแนวทางใหม่นะครับ <laughs> วันนี้นะครับ อาจจะมาเป็น นายห้อยงัวคุ้ยก็ได้นะครับ <laughs> อาเทศแคนตะลูปบุลุงนะครับฝากพี่น้องนะครับ ติดตามนะครับกันคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ช่องอีสานแบรนด์ด้วยนะครับ ผม สำหรับมื้อนี้นะครับ ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ ผม
รอบหน้ามี เอฟ หนึ่งถ่ายอยู่เด้อ
<laughs> วันจบนะครับอะไรก็ลุง
รอบหน้ามี เอฟ หนึ่งถ่ายอยู่ครับ
รอบหน้านะครับ มี เอฟ หนึ่ง นะครับงัว เอฟ หนึ่ง นะครับ
ท้องเจ็ดเดือนที่เขาแปดเดือนแล้ว
อืมนะครับ
แล้วเดี๋ยวมาให้เบิ้งรอบหน้าคนละ
งัว F นะครับเดี๋ยวผมจะมาให้เบิ่งนะครับงัว F นะครับ คืองัว คือวัวที่จดทะเบียนนะครับ ตีเบอร์นะครับทำการ
ติงเด้ลูกสิติงเด้
จด F เรียบร้อยนะครับ ตีเบอร์นะครับ เอฟ หนึ่ง นะครับ ตีขาหนานะครับขาหนาตรงนี้นะครับ เอฟ หนึ่ง นะครับ คืองัวที่ผ่านการ breeder มาแล้วนะครับ นะครับผม โอเคครับ นะครับอย่าลืมนะครับกันสนใจนะครับ สามารถโทรมาเบอร์โทรเพิ่นได้นะครับ ผม สำหรับมือนี้นะครับ ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ